วิธีถนอมมะนาวของคุณยายนะคะ
มะนาวที่เรามีนะครับคุณผู้ชมเอามาถนอมนะครับกินได้ข้ามเดือนข้ามปี
ฤดูที่มันแพงๆนะคะ
ถ้าทำวิธีนี้ความขมจะไม่อยู่เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันวันอาทิตย์นะครับวันนี้แม่บอกมาแล้วว่า ไม่มีกับข้าวให้ดู
ค่ะ
แต่มีวิธีทำมะนาว
ค่ะ
อืม
อืมคุณยายทำมาแล้วนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมมะนาวเนี่ย
นี่
ฤดูเนี้ยมันถูกนะ
ค่ะถูกเยอะมากอยู่ในครัวยายนะเป็นกำมังอย่างนี้เลยค่ะ
อืม เรานึกถึงตอนมะนาวแพงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนมะนาวแพงเนี่ยจะซื้อทีนี่โอ้โห
ลูกเจ็ดบาทแปดบาท
โอ้
ถ้าเป็นแถวชลบุรีบางทีสิบบาทนะคะ
อ๋อยี่สิบบาทจะได้
นะแพง ค่ะ
สองลูกสามลูก
สามลูกค่ะ
เต็มที่
ค่ะสามลูกยี่สิบบาท
เนี่ย วันนี้เราจะมาถนอม
ค่ะ
ถนอมเขาไว้ใช้ยามมะนาวแพง
ค่ะกินได้ข้ามปีเลยนะคะคุณยายลองมาแล้วค่ะ วันนี้คุณยายก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมบ้านไหนที่มีมะนาวเยอะๆจะได้เก็บไว้ถ้าเราเอาไปห่อแล้วแช่ตู้เย็นมันก็ตายนึ่งนะคะนานๆเพราะคุณยายทำแล้วทุกอย่าง
อืม อืม
คุณยายก็เลยมีวิธีนี้คุณยายก็เลยจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
มา ส่วนผสมนะครับมีแค่นี้เองครับ
นี่ นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะมีแค่มะนาวแล้วเดี๋ยวคุณยายจะต้มน้ำ
อืม
เอาแค่อุ่นๆพอนะคะ
มาต้มน้ำกันก่อนครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็
นี่ค่ะ
ช่วงนี้มะนาวถูกนะ
ถูกมากเลยค่ะ
ซื้อไว้ สิบบาทเลยได้เยอะมาก
ค่ะพอดีลูกซื้อขวดมาให้นี่ พอดีลูก
ปก <laughs> ปกติเราใช้ขวดเล็กอันนี้แม่กุ้งซื้อขวดใหญ่ไปหน่อย
ค่ะ ขวดใหญ่มาให้เลยนะคะ
ต้องต้องขวดเล็กๆหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมี ใช่ถ้าท่านผู้ชมมีขวดเล็กๆอ่ะเอาออกมาใช้ครั้งหนึ่งก็ขวดหนึ่งขวดหนึ่งแต่ท่านผู้ชมลองแช่ช่องฟิตไว้นะคะทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้เวลาเราจะกินแล้วเราก็ค่อยเอาออกมากินนะคะจะไม่มีขมเลยนะคะ ใช้ข้ามปีได้เลยเพราะคุณยายทดลองมาแล้วค่ะ
อืม
คุณยายทำมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวรอน้ำ
เดี๋ยวเราเอาเราเอาแค่น้ำอุ่นๆพอนะคะ
อุ่นๆครับ
ไม่ต้องให้เดือดไม่ต้องให้ร้อนนะคะเอาแค่อุ่นๆนี่ค่ะคุณยายลองเอานิ้วจิ้มนะคะพอแล้วนะคะเอาแค่อุ่นๆพอ อย่าร้อนจัดนะคะนี่
อืม
ถ้าเราจิ้มลงไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม มันก็จะอุ่นๆร้อนๆเนี่ยนะ
อ๋อ อุ่นๆ
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะแช่ ใส่มะนาวแช่ไว้มะนาวอันนี้คุณยายล้างไว้แล้วนะคะคุณยายก็จะใส่มะนาวใส่นะใส่ลงไปเลยค่ะ เอาให้ท่วมเลยนะคะนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักประมาณห้านาที นี่ค่ะ
แล้วทำไมต้องเราต้องทำแบบนี้ด้วยแม่
แช่แบบว่าเราไล่ฟาร์มขมฟาร์มอะไรจากผิวของเขาไงคะ
อ๋อ
ค่ะเวลาเราบีบแล้วมันจะได้ไม่ขมนี่ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อีกเดี๋ยวประมาณห้านาทีนะคะเราค่อยเทออก
ครบห้านาทีแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะครบห้านาทีแล้ว
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรหรอกนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนสีแล้วค่ะเราแค่เอาไอ้น้ำขมๆที่ออกจากผิวเนี่ยเขา มาค่ะเดี๋ยวคุณยายไปเทน้ำทิ้งก่อน
อืม
นี่ค่ะ
ทิ้งไปเลยนะครับ
ทิ้งไปเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ เราก็จะผ่าแบบนี้เลย
ผ่าครึ่ง
ค่ะผ่าครึ่งให้หมดเลยนะคะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมไม่มีที่ผ่าครึ่งท่านเอ้ยที่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีที่บีบแบบแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมผ่าแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะคะอันนี้คุณยายมีที่บีบ
บีบมือก็ได้
ค่ะบีบมือก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
มะนาวนะครับคุณผู้ชม
น้ำดีมากเลยนะคะ
มะนาวฤดูฝนนี่สุดยอดครับ
ค่ะ เพื่อนๆลูกเขาให้มาเยอะมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ตาข้างบ้านก็ให้มาเยอะเดี๋ยวคุณยายจะทำ
อืม
ไว้เยอะ
อย่าง อย่างที่ผมเคยลงคลิป คลิปช็อตไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหบ้านเพื่อนผมนี่
ๆค่ะ
สุดยอดนะครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวผ่ากันให้เสร็จก่อนครับ
ค่ะ
หมดแล้วครับ
ค่ะ จะผ่าหมดแล้วนะคะ
โอ้ เยอะมาก อันนี้ยังทำไม่หมดครับเหลืออีกเข่งนึง
ค่ะยังมีอีกนะคะ
<laughs> อันนี้มาทำให้คุณผู้ชมดูเฉยๆครับ
ค่ะนี่ค่ะ คุณยายก็จะบีบแล้วต้องกรองด้วยนะคะนี่ค่ะ
นี่ นี่ถ้าทำวิธีนี้ความขมจะไม่อยู่เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
เฮ้ยได้แต่ความเปรี้ยวๆเลย
เดี๋ยวเราก็กรองเอาแต่น้ำเขาเลยนะคะนี่ ถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ได้ค่ะนี่ กระชอนก็ได้
วิธีนี้นี่ผมกับแม่ทดลองแล้วนะครับเลยมาบอกคุณผู้ชมได้นะครับ คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับ
ค่ะ คุณยายทำลองทำไปแล้วนะคะเดือนหนึ่งแล้วก็เอามากินนะคะมันก็ไม่ขมนะคะ
อืม เดือนกว่านู่นครับ
ค่ะปกติ ปกติเราแช่ไว้ธรรมดานะมันก็ขมแล้วนะคะ เอามาใช้เอามายำหรือว่าเอามาใส่น้ำพริกมันจะขมแต่ถ้าเราทำวิธีนี้ไม่ขมนะคะ ไว้แล้วเราก็แช่ช่องฟิตไปเลย
อืม แม่อันนี้เดี๋ยวจะแยกไม่ออกแล้วเนี่ย
แล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระมังมาใส่
นี่เอาใส่อันนี้ครับ
<laughs> ใส่วางไว้นี่ก็ได้ค่ะ
เอาไว้ทิ้ง คือเปลือกมะนาวไปทำอะไรได้มั่งเนี่ยแม่
ถ้าเอาไว้ล้างมือล้างถ้าเรา เป็นร้านค้าเราก็เอาไว้แช่ผักแช่อะไรได้นะคะแบบ
แบบเหลือนะ
เรา ใช่ใช่ ผักอะไรที่มันดำๆเราก็เอาเปลือกมันใส่ลงไปเลย จะได้เอาไว้แช่ ฝนฟ้าแล้ง นี่ค่ะได้เยอะๆเลยเนี่ยวันนี้ได้เยอะอยู่ขวดหรือสองขวดแหละได้อยู่ สองขวดถ้าเราแช่ช่องฟิตไว้เราก็กินได้นานเลยนะคะถ้าเกิดวันไหนเราไม่ได้ใช้เราก็ เก็บไว้กินนานๆได้
สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม นี่น้ำมะนาวที่เราได้นะครับ แทนแทน
นี่ค่ะ
อืม
ได้เยอะอยู่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ ขวดของคุณยาย
อันอันนี้ไม่ต้องเอาไปต้มอะไรเลย
ไม่ต้องต้มเลยค่ะนี้เราก็ กองเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่ขวดได้เลยค่ะ ค่ะ ยังมีอีก
ดำ
ค่ะดำๆ
ๆแล้วแต่ขวดที่คุณผู้ชมมีนะครับ
ค่ะ
ขวดนี้ก็เอาไปนึ่งให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
ที่เรากองมาที่เราบีบคงจะได้ขวดหนึ่ง <laughs> เพราะมันขวดใหญ่นะคะ ลูกซื้อขวดใหญ่มาให้เลย
อืม โอ้ได้เต็มขวดอยู่นะแม่
ค่ะเป็นขวด
เนาะ
ได้หนึ่งขวดอันนี้คุณยายลืมบอกนะคะมะนาวอันนี้คุณยายกิโลหนึ่งนะคะคุณยายชั่งมา ลองชั่งดูว่ามันได้เท่าไหร่
อืม
อันนี้หนึ่งกิโล
แต่มะนาวหน้าเนี้ย มันน้ำมันเยอะครับ
น้ำเยอะค่ะนี่ค่ะได้ขวดหนึ่งพอดีนะคะ
โอ้โห
ลูกซื้อแบบฝาเกลียวมาให้เลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ
นี่อย่างเงี้ยเราไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะนี่คุณยายทำไว้ นี่เดือนฝ่าแล้วอันนี้คุณยายทำไว้นะคะเอามาให้ท่านชมดูอันนี้มันเป็นขวดน้ำเล็กๆนะคะคุณยายเอาไปนึ่ง
<laughs>
<laughs> ฆ่าเชื้อก่อนนี่มันก็เลยหดนี่ค่ะ
เนี่ยตอน
เดือนฝ่าแล้วนะคะ
ตอนที่เราจะเอากินอ่ะเราก็เอาออกตู้เย็นมา
ค่ะนี่มันก็จะเป็นน้ำเหมือนเดิมนะคะแล้วไม่มีการขมค่ะเนี่ย
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ไม่มีการขมนะคะ
วิธีทำ
ค่ะวิธีถนอมอาหารนะคะ
อันนี้เดือนกว่าเลยนะ
นี่เดือนฝ่านะคะ
ไม่มีขมเลยครับ
ไม่มีคุณยายเวลาทำ ต้มอะไรคุณยายก็จะเอามาวางไว้ข้างนอกแล้วคุณยายก็จะใส่
อืม
มันจะไม่มีการขมเลยนะคะปกติถ้าเรา บีบแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เวลาเอามากินอะไรเงี้ยมันจะขม
อืม
ค่ะแต่อันนี้ไม่มีการขมนะคะ ข้ามปีเลยค่ะนี้ค่ะ
ใช่ ยังไงลองไปทำกันดู
ค่ะ
นี่
อย่าง
วิธีถนอมมะนาวนะครับมีประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่
อยากให้ท่านผู้ชมลองไปทำนะคะบ้านไหนมีมะนาวเยอะๆนะคะจะได้ไม่ต้องเสียทิ้ง
ทริคดีๆครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ลากันไปตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายนะคะวันนี้ มะนาว วิธีถนอมมะนาวของคุณยายนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย